แม่เจ้าโว้ย นี่มันอักขระขอมของปู่ข้านี่ ขอบคุณนะปู่ข้าได้เจอมันแล้ว ข้าคือวิญญาณที่ปู่ของเองสะกดไว้ที่นี่ เพื่อสอนมนต์อักขระให้เอง
ป่าดงดิบแห่งหนึ่งท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีเหยี่ยวแดงตัวฉกาจ อาศัยอยู่เป็นเจ้าถิ่นมานานหลายปี กูจะหามึงให้เจอจนได้ คราวนี้ กูจะไม่ปล่อยให้มึงรอดไปได้ เหยี่ยวแดงมีศัตรูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ที่ย่างกายเข้ามาในเขตพื้นที่ของมัน เป็นอันต้องกลายเป็นศพแทบทุกราย แต่ทว่าพราหมณ์เอกสามารถหนีรอดพ้นเงื้อมมือของสัตว์ร้ายตนนี้ไปได้ เหยี่ยวแดงจึงแค้นเคืองแก หมายปลิดชีพให้ได้ ด้านพราหมณ์เอกที่หลบซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมร้างกลางป่า แกพยายามเร่งรักษาตัวควานหาว่านสมุนไพรที่เป็นยา ทักษะเอาตัวรอดที่ร่ำเรียนมาจากปู่ มันมีประโยชน์ในยามยากเช่นนี้ พราหมณ์ผู้มีวิชา มนต์อักขระแต่ยังไม่ชำนาญมากนัก เพราะปู่แกได้สิ้นลมไปเสียก่อน พราหมณ์เอก ถูกขับไล่โดยกลุ่มชาวบ้านที่ไม่เชื่อถือ จึงดิ้นรนดันด้นหนีเข้าป่ามาแต่ไงต้องหนีเสือปะจระเข้ พบเจอกับเหยี่ยวแดงเจ้าถิ่นเฉกเช่นนี้ไปอีกพราหมณ์สูงวัย ต้องหาทางฝึกฝนวิชาให้แก่กล้ามากกว่านี้ให้ได้ แต่จำได้ว่าปู่เคยเขียนอักขระขอมไว้ที่ถ้ำในป่าแห่งนี้
แม้จะยากแค้นแสนสาหัสแค่ไหน ข้าก็ต้องหาไอ้ตัวอักขระขอมนั่นให้จงได้ ไม่งั้นต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าแน่ๆ
ในช่วงจวบจะรุ่งสาง พราหมณ์นอนไม่ค่อยหลับ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเดินออกไปหน้ากระท่อมเพื่อสูดอากาศ จู่ๆสายตาเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่ง
เอ็งเป็นใครวะ มาอยู่ที่นี่ได้ไง
ชายคนนั้นไม่พูดจาโต้ตอบแต่เดินหนีไป พราหมณ์เอก รีบหยิบลูกประคำ คล้องคอแล้วตามไปให้ทัน ชายคนนั้นหายแวบไปทางนั้นทีทางโน้นที เหมือนกำลังนำทางไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงแรกชายคนนั้นหายไปกับตา พราหมณ์เอกได้พบกับถ้ำที่ตนเองหมายปอง
นี่เองพาข้ามา เพื่อพบกับถ้ำแห่งนี้หรอกเหรอ งั้นก็ดี จะผีหรือคนก็ไม่สนแล้ว สิ่งสำคัญตอนนี้คืออักขระที่รอข้าอยู่ข้างใน
ผ่านเท่าไม่รีรอ รีบเดินเข้าไปในถ้ำกระทบหินจุดกองไฟกองหนึ่งขึ้นมาแสงสว่างเจิดจ้าภายในถ้ำ ความมหัศจรรย์บังเกิดให้เห็นเป็นบุญตา ในนั้นมีมรกตเรืองแสง พร้อมกับบ่อน้ำผุดที่ใสสะอาด แกใช้อุ้งมืออุ้มน้ำขึ้นมาลิ้มรสดับกระหายอย่างชื่นใจ แล้วรีบหาสิ่งที่ต้องการในทันที ไม่นานนักเสียงอุทานก็ดังขึ้น
แม่เจ้าโว้ย นี่มันอักขระขอมของปู่ข้านี่ ขอบคุณนะปู่ข้าได้เจอมันแล้ว เฮ้ย นี่เอ็งมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
พราหมณ์เอกร้องตกใจเสียงหลง เมื่อชายคนที่นำทางมาอย่างถ้ำปรากฏตัวต่อหน้าแกอีกครั้ง
ข้าคือวิญญาณที่ปู่ของเอ็งสะกดไว้ที่นี่ เพื่อสอนมนต์อักขระให้เอ็ง แต่กลับไม่ได้ไปผุดไปเกิดเสียที งั้นก็รีบสอนข้าทีเถอะ ข้ามีเรื่องที่ต้องสะสางรออยู่
วิญญาณเร่ร่อนนั่งหันหน้าเข้าหากันกับพราหมณ์เอก ทั้งสองใช้มือประกบกัน แล้วหลับตาจู่ๆอักขระขอมได้ปรากฏขึ้น ในหัวของแกมากมาย ปากแกขยับเองเหมือนได้จำมนต์อักขระขอมเหล่านั้น เข้าในสมองหมดสิ้นแล้ว
เอ็งสำเร็จวิชาทั้งหมดแล้ว รับปากกับข้าที ว่าจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของข้า
พราหมณ์เอกทำบุญใหญ่กับผีเร่ร่อนตนนี้ด้วยการภาวนาศีล แล้วสวดส่งดวงวิญญาณให้กลับไปสู่ภพภูมิต่อไป ทันใดนั้นเสียงเหยี่ยวแดงแว่วมากระทบหู มึงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่ เก่งจริงก็ออกมาจบเรื่องนี้กันเลยสิวะ ด้วยความสำเร็จวิชาพราหมณ์เอกมั่นใจ ว่าจะจัดการเหยี่ยวแดงผีได้อย่างแน่นอน แกเดินออกจากปากถ้ำด้วยความฮึกเหิม พร้อมกับผิวปากเสียงดังให้มันรู้ว่าแกอยู่ตรงนี้ เหยี่ยวแดงเอี่ยวตัวกลับหันไปตามเสียงทันทีทั้งคู่ประจันหน้ากันอีกครั้ง สายตาที่จ้องมองกัน ไม่ต่างจากศัตรูคู่อาฆาตมาหลายชั่วโคตร อยู่นี่เองเหรอ ไอ้พราหมณ์แก่ตัวดี กูจะเหยียบมึงให้จมปัตตภีเลยเชียวละ ไม่ทันไรฝนหาใหญ่เทลงมาอย่างหนัก เหยี่ยวแดงและพรามเอกชิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด เหยี่ยวผีที่มีมนต์ดำแฝงในร่างสามารถเสกตะกั่วดำเหลวหนืดพ่นเข้าไปที่ใบหน้าพราหมณ์จนแกชะงัก วิ่งหนีเข้าไปในบ่อผุดภายในถ้ำแกใช้น้ำสะอาดชะล้างแล้วร่ายมนต์ให้คลายตะกั่วออกจนหมด เหยี่ยวแดงบินตามเข้ามาแล้วโฉบเข้าใส่ตัวพราหมณ์เอกแต่แกกลับไหวตัววิ่งไปหลบที่โขดหินใหญ่ ทิ้งตัวนั่งสมาธิสวดมนต์อักขระขอมในเร็วพลัน แสงสีเขียวสาดวาบใส่เหยี่ยวแดง มันคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ปีกที่แข็งแกร่งกลับอ่อนแรงและหักงอ ร่างเหยี่ยวแดงตกจากที่สูงลงกระแทกพื้น
เฮ้ย ไงกลายเป็นคนแก่ไปได้เนี่ย สรุปมึงเป็นเหยี่ยวผีหรือคนกันแน่วะ
พราหมณ์ค่อยๆเดินไปดูร่างคนนอนคว่ำหน้าเอาไว้ เขาใช้มือดึงให้ร่างนั้นพลิกตัวกลับมา อย่าเพิ่งทำอะไรข้านะ นี่ปู่เอง พราหมณ์เอกสับสนไปหมด ว่าปู่คือเหยี่ยวแดงได้อย่างไร ในเมื่อแกตายไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ไอ้พระเขมรคนหนึ่งมันสะกดวิญญาณข้าให้เป็นเหยี่ยวแดงคอยทำร้ายผู้คนที่ย่างก้าวเข้ามาในป่านี้ ข้าไม่รู้ตัวหรอกว่าได้ฆ่าคนไปกี่ศพแล้ว จนมาเจอเองที่ทำลายอาคมของมันได้ ข้าถึงได้ถูกปลดปล่อยเสียที
นี่ปู่จริงๆใช่ไหม ข้าดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง แม้ว่าจะเจอในรูปแบบวิญญาณ ว่าแต่ไอ้พระเขมรมันไปขลุกอยู่ที่ไหนหรือ
เอ็งเอายันขอมนี่ไป มนต์อักขระมันจะช่วยนำทางไปหาคนที่เอ็งต้องการได้ แต่จงจำไว้ว่าการสำเร็จวิชาของเอ็ง อาจแลกมากับการสูญเสียของรักก็เป็นได้ พราหมณ์เอกยิ้มรับคำบอกกล่าวของปู่ผู้มีพระคุณ ทันใดชายชราก็สิ้นใจลง พราหมณ์กล่าวลาผู้เป็นปู่ด้วยความสะเทือนใจ นำร่างไปฝังดินแล้วสวดส่งวิญญาณทั้งน้ำตาจากนั้นแกก็ออกเดินทางลัดเลาะไปตามแนวเขา ระหว่างทางต้องหยุดพักด้วยความเหนื่อยล้าใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา ก็คือที่พึ่งในยามยากเช่นนี้ แกเอนหลังพิงโคนต้นไม้แล้วงีบหลับไป
โอ้ ตาเถน นี่เองเป็นใครอีกวะเนี่ย เล่นมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง เป็นผู้หญิงแล้วมาอยู่คนเดียวในป่าได้ไง
<laughs> คำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ แต่ทว่าหน้าตาที่เศร้าหมองของเธอกลับดุร้ายเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคน
ข้าต้องถามเองมากกว่า ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ออกไปซะ นี่มันบ้านของข้า
พราหมณ์เอกดูแล้วนี่คงไม่ใช่คนอย่างแน่แท้ แกนำยันขอมออกมาพนมมือร่ายมนต์เกิดแรงสะเทือนพื้นดินสั่นไหวอย่างรุนแรง ผีสาวพยายามตะเกียกตะกายร่างพุ่งใส่พราหมณ์เอก แต่แกกลับใช้ยันขอมแปะที่หน้าผากของเธอได้ทันท่วงที ราตรียืนนิ่งเมื่อถูกสะกดวิญญาณความดุร้ายกลายเป็นความสงบเงียบไม่สู้คน เธอร้องขอชีวิตกับพราหมณ์เฒ่า ด้วยใจสำนึก
เอ็งยังไม่ตอบข้าเลย ว่าเอ็งเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ข้าเป็นคนหมู่บ้านใกล้ป่าแห่งนี้ วันที่เกิดเรื่อง ข้ามาเก็บของป่าตัวคนเดียว แต่กลับโดนพระเขมรคนหนึ่งทำร้าย กลายเป็นศพอยู่ที่นี่ มันสะกดวิญญาณเข้าไว้ เพื่อใช้งานในทางที่ผิด
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เห็นทีจะปล่อยรูปนี้ไว้ไม่ได้ซะแล้ว เพราะปู่ข้าก็โดนมันทำร้ายดังเช่นเอ็ง เอ็งนำทางข้าเข้าไปได้ไหม ข้าต้องรีบไปจัดการมัน ก่อนที่มันจะไหวตัวทันแล้วหนีไปได้
ราตรีรับปากพราหมณ์เฒ่าแล้วนำทางไปตามที่แกขอ จนวันแล้ววันเล่าก็ยังไม่พบพระเขมรรูปนั้นแต่กลับพบความรัก ที่คนมีต่อผีและผีมีต่อคนทั้งคู่มีโอกาสพูดคุยสนิทสนมกัน จนดูเหมือนว่าพราหมณ์เฒ่าที่ไม่เคยมีหญิงใดข้างกายมาตั้งแต่เป็นหนุ่ม จึงเกิดความชอบพอกับผีสาวเป็นอย่างมาก แต่ดูเธอก็เหมือนมีใจให้กับพราหมณ์เอกเช่นเดียวกัน ระหว่างที่พราหมณ์เอกนอนหลับในเวลาค่ำคืน ผีสาวแอบหนีหายออกไป พบใครบางคน
ทำไมเองล่อมันมาให้ข้าช้านักวะ ข้าใช้อะไรเองทำไม่ได้แทบทุกอย่าง นางผีซื่อบื้อ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะท่าน ข้าล่อมันมาได้แล้วต่างหากล่ะ เดี๋ยวรุ่งสาง ไอ้พรามเฒ่า มันก็มาถึงที่นี่แน่นอน
ด้านพราหมณ์เอกที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบคนรักแกเรียกหาเธออย่างบ้าคลั่งกระวนกระวายใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธออีก แกรีบออกเดินทางตามหาอย่างไม่หยุดหย่อน และแล้วก็มาถึงน้ำตกอันสวยงาม ที่ไม่มีใครเคยรู้ว่าจะมีน้ำตกสวยเช่นนี้ในป่าแห่งนี้แกตะโกนเรียกหาผีราตรีด้วยใจสั่นระทวย
ราตรีนี่เอ็งหายไปไหน ข้าใจคอไม่ดีเลย
ไม่คิดว่า พราหมณ์ที่ดูเหมือนจะฉลาดอย่างเอง จะตกหลุมพรางข้าได้ หลงรักผีนางราตรีหัวปรักหัวปรำเลยสิท่า <laughs>
ราตรีไม่พูดจาใดๆ มีเพียงใบหน้าเรียบเฉย ไม่ยอมสบตากับพราหมณ์เอกแม้แต่น้อย
ราตรี ทั้งหมดที่เอ็งทำคือการหลอกลวงหรือ เสียดายที่ข้ารักและไว้ใจเอ็ง
พระเขมรจอมขมังเวท ใช้อวิชชามนต์ดำ ปลุกเสกเหยี่ยวแดงอีกตัวออกมา นกผีบินวนเฉี่ยวไปมาบนหัวของพราหมณ์เอก แสงสีแดงทอดยาวเป็นเส้น สาดแสงวาบเข้ากลางอกของแก จู่ๆในตัวเกิดร้อนเผาทุรนทุราย รู้สึกถึงร่างกายที่ผิดปกติแขนขาอ่อนแรงคล้ายถูกครอบงำแกเร่งนำผ้ายันขอมมาแปะที่กลางอกของตน ครานี้เรี่ยวแรงที่หายไป กลับคืนมาอีกครั้งเป็นจังหวะที่พราหมณ์เอกใช้มนต์อักขระบริกรรมคาถา อักขระขอมลอยเคว้งไปทั่วบริเวณเสียงสวดของพราหมณ์เฒ่าดังกระหึ่มจนแสบแก้วหู เหยี่ยวแดงที่ได้ยินพลันพุ่งเป้าหมายใหม่ไปที่พระเขมรแทนพระเขมรไม่ทันตั้งตัว ถูกเหยี่ยวบริวารจวกปากเข้าที่คอหอยเลือดสีแดงพุ่งกระฉูดไหลไม่ยอมหยุด เนื้อตัวของพระเริ่มขาวซีดราตรีเห็นเช่นนั้นไม่รีรอเธอบีบคอพระร้ายไว้แน่น ขาของพระดิ้นพล่านจนแน่นิ่งหมดลมไปในที่สุด พราหมณ์เอกวิ่งค่อมร่างของพระเขมรแล้วนำยันขอมท่องมนต์อักขระสะกดวิญญาณร้ายของพระจอมขมังเวทคนนี้ให้จบสิ้นทำกรรมชั่วเสียที
ขอโทษนะพราหมณ์ ที่ข้าทำอะไรไม่ได้มากนะตอนนั้น เพราะกลัวพระเขมรมันจะทำร้ายร่างของข้า มันซ่อนร่างข้าไว้ที่หลังน้ำตกนี่
ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะราตรี ข้าจะช่วยเอ็งเอง
ราตรีนำพราหมณ์ไปที่ร่างของตน ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนกระท่อมของพระเขมร
มันจับข้ามาสะกดวิญญาณ ข้าไม่สามารถ กลับเข้าร่างตัวเองได้อีกเลย
ชายสูงวัยหลับตาพนมมือตั้งใจท่องมนต์อักขระด้วยความรักที่มีต่อหญิงสาวจากนั้นบรรจงแปะยันขอมเข้าที่หน้าผากของเธอ มืออีกข้างจับที่มือของเธอด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ เมื่อลืมตาขึ้น พราหมณ์เอก ก็ไม่เห็นวิญญาณของราตรีอีกแล้วทุกอย่างเงียบและว่างเปล่าไร้เสียงใดๆ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นร่างของราตรีขยับและตื่นขึ้นมาพร้อมกับความงงงวย
ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเองเป็นใคร ข้าไม่รู้จักเองเลยด้วยซ้ำ
คำพูดที่เอ่ยออกมาของหญิงสาวทำให้พราหมณ์เอกเสียใจมากนักแกทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ เพียงแต่ปล่อยให้ทุกอย่าง เป็นไปในสิ่งที่ควรจะเป็น พราหมณ์เอกบอกหญิงสาวไปว่า
เอ็งหลงป่าแล้วสลบไป ข้ามาเห็นก็เลยช่วยเอาไว้
จากนั้นพราหมณ์รับปากจะพาเธอไปส่งที่บ้าน พลันคิดในใจ หลังจากส่งเธอกลับ ก็จะจากไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อถึงบ้านของราตรี ท่ามกลางความดีใจของพ่อแม่นั้น พราหมณ์เอกได้รับคำขอบคุณจากครอบครัวราตรี ที่ช่วยหญิงสาวเอาไว้แกยิ้มรับด้วยความยินดีแล้วเอี้ยวตัวเดินออกไป
ข้าแค่แหย่เล่นว่าจะไม่ได้นิดๆหน่อยๆ นี่จะหนีข้าไปเลยหรือ
พราหมณ์เอกชะงักฝีเท้าหันกลับไปหาหญิงคนรัก พร้อมกับวิ่งสวมกอดเธอด้วยความรักที่มากล้น จากนั้นทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างพอเพียง และไม่กลับเข้าป่าแห่งนั้นไปอีกเลย
หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ